สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวอูพามาชม แปลงผักอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ด้านหลังสวนเรานะคะ ส่วนที่เราเคยพาไปดู คราวที่ก่อนๆมานะคะ อันนั้นจะเป็นโซนของหน้าสวนนะคะ คือหน้าสวนก็จะเป็นพวกโซนร้านกาแฟ แล้วก็ขายพันไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ อะไรประมาณนั้น อันนั้นก็คือแปลงหนึ่งเนาะ วันนี้ เรามาดูอีกแปลงหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแปลงที่ คุณตาคุณยายปลูก แล้วก็พอจะเหลือได้ เอาไปแบ่งขายได้ได้ค่าแรงคนงานของเราบ้างค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูมะเขือเทศคุณตากันนะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นแตงกวา กับถั่วฝักยาวนะคะ เก็บล้างแปลงไปแล้วนะคะ ก็จะ กำลังปลูกใหม่อยู่นะคะ อันนี้ช่วงนี้ก็จะได้เป็นมะเขือเทศค่ะ แปลงมะเขือเทศนะ นี่อันนี้ก็คือคุณตาปลูก แทนไปแล้ว มีผักบุ้งแซมด้วยค่ะ ถั่วฝักยาวแตงกวาคุณตาก็จะปลูกต่อไปอีกนะคะ ตรงกลางเราปลูกเป็นฝรั่งนะคะ มีฝรั่งมีมันเบอรี่ ตรงกลางตรงนี้ อันนี้ถั่วก็ เก็บไปหมดแล้วนะคะ หมดรุ่นละ เป็นพริกค่ะ อันนี้เป็นพริก อันนี้ต้น ส้ม เอ่อ มันจะเหมือนส้มเขียวหวาน แต่มันไม่ใช่ส้มเขียวหวานนะคะ ต้นเนี้ย ลูกดกอะ เหมือนคล้ายๆส้มซ่าค่ะ เราก็จะปลูกผักไว้อย่างนี้เนาะ อันนี้ ต้นมะม่วง อาร์ ทู อี ทู ค่ะ อาร์ ทู อี ทู เราก็จะปลูกหลายต้นหน่อยนะ เพราะว่าเราชอบกินมากค่ะ อาร์ ทู อี ทู จะเป็นลูกเหมือนแอปเปิลนะคะ ลูกกลมๆ น่ารักน่ารัก แต่ลูกใหญ่มากเลยอะค่ะ แล้วก็ เวลาที่เขาแก่จัดๆอะ หัวเขาจะเป็นสีม่วงค่ะ สวยมากเหมือนแอปเปิลเลยนะ เดี๋ยวตอนที่เราเก็บ อาร์ ทู อี ทู เราจะมาอัปเดตกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า อาร์ ทู อี ทู เป็นยังไง เนื้อแล้วก็รสชาติเป็นยังไง อาร์ ทู อี ทู เนื้อจะแน่นมากนะคะ แน่นไม่มีปัญหาเรื่องแมลงเจาะเลย คือมะม่วงหลายๆสายพันธุ์น่ะ เวลาที่เราเก็บอะ เก็บปุ๊บ อ่า ตอนเก็บก็ดีๆสวยๆนี่แหละค่ะ แต่พอทิ้งเอาไว้ให้สุกอะ ข้างในค่อนข้างจะมีแมลงรบกวนแล้วก็เละเน่าค่ะ แต่ อาร์ ทู อี ทู เปลือกจะหนา เหมาะกับการขนส่ง โดยมากแล้วเราจะเจอ อาร์ ทู อี ทู ส่งออกไปนอกประเทศเราซะมากกว่า บ้านเราไม่ค่อยมีวางขายกันเท่าไหร่นะคะ แต่เดี๋ยวนี้หลายๆปีที่ผ่านมาเราก็เริ่มเห็นลูกค้าเราอะเริ่มปลูก อาร์ ทู อี ทู เยอะขึ้น อ่า เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งเราก็ได้กินแล้วนะคะ ระหว่างรอมะม่วงก็เก็บผัก เก็บผลไม้ พวกมัลเบอร์รี่กินไปก่อน <laughs> มะเขือเทศเดี๋ยวนี้เราก็กินได้แล้วนะคะ กินได้ค่อนข้างดีเลย กินเป็นขนมเลยค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวสำหรับแปลงผักตรงโซนหลังตรงนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูส่วนอื่นๆต่อไปอีกนะคะ อันนี้ก็จะมีกล้วยแซมไปทั่วสวนนะคะ ก็จะได้กินกล้วยเรื่อยๆ คนสวนเราจะมีกล้วยกินนะคะ เขาก็จะแขวนไว้ตามป่าแล้วเขากินเป็นของว่าง <laughs> มีมะเขือนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดๆไปอ่ะเราจะพาชมส่วนอื่นๆไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาแวะชมช่องเรา แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ